ครับผมสวัสดีทุกท่านครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ร้านผาฮี้ วัลเล่นะฮะอยู่ที่ดอยผาฮี้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้เรามาสั่งพิซซ่ากินพิซซ่าถาดละหนึ่งร้อยบาทที่ดอยผาฮี้นะฮะ ต้องบอกว่าเรามองมาจากข้างล่างพื้นราบเนี่ยก่อนที่เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นเมฆปกคลุมทั่วทั้งดอยผาฮี้เลยนะทำดึงดูดเราทำให้เราเนี่ยต้องขึ้นมาเพื่อจะดูเมฆหมอกที่กำลังลอยแบบสวยๆบนยอดดอยนะครับผมระหว่างทางขับรถขึ้นมานี่ต้องบอกว่าสวยงามมากมันเป็นมันเป็นหมอกอยู่ปกคลุมแล้วก็ทางมันก็เวลาฝนตกเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือถนนมันโล่งถนนมันโล่งแล้วก็ ไม่มีเขาเรียกฝุ่นละอองมันจะมองถ่ายภาพอะไรก็สวยมันจะเป็นออกสีเขียวๆแล้วก็ชุ่มชื้นหน่อยจะให้ความรู้สึกสดชื่นนะครับผมเราสั่งพิซซ่าหน้าหมูดำนะพิซซ่าหน้าหมูดำไปนะครับผมก็อันนี้คือบรรยากาศภายในร้านอย่างที่เห็นเลยก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากินกาแฟมา สั่งอาหารกันนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้นั่งรอชิลๆอยู่ระหว่างรอก็เดี๋ยวจะมีภาพมาขึ้นมาเรื่อยๆเป็นภาพที่ ผมถ่ายได้ระหว่างการขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะฮะขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจากอำเภอแม่สายเนี่ยขี่ขึ้นมาเรื่อยๆจะเป็นวิวเป็นจุดต่างๆที่สวยมีจุดถ่ายรูปเยอะมากต้องสะกดจิตให้เราจอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ถ่ายรูปเก็บเป็นแฟ้ม folio เป็นเอาไว้อวดผู้คน <laughs> ลงโซเชียลมีเดียนะฮะแล้วก็ทดสอบทักษะการถ่ายภาพของเราด้วยนะฮะมือถือก็ถ่ายสวยนะใครที่ไม่มีกล้องก็ใช้มือถือถ่ายก็ได้มือถือแล้วก็ <laughs> มีมี buddy เรานะพี่เท็ดดี้มาด้วยวันนี้มากินพิซซ่าถาดละหนึ่งร้อยบนดอยผาฮี้ท่ามกลางหมอกที่ลอยอย่างช้าๆแล้วก็สวยๆนะครับผมทางร้านเปิดเพลงด้วยแต่ไม่รู้ว่าเพลงจะเข้ากล้องเราไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาตัดออกเอาแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าเสียงเราน่าจะเข้าไมค์เสียงไก่ขันเสียงอะไรเข้ามาเป็นแบบ บ้านๆมากนะครับเดี๋ยวรอพิซซ่า มานะระหว่างรอก็ อวดภาพไปเรื่อยอวดภาพไปเรื่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าหน้าฝนปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวเนี่ยบนยอดดอยแต่ละแห่งก็จะสวยงามนะครับผมปลายฝนต้นหนาวเนี่ยมีหมอกมีเมฆมีความสวยงามของธรรมชาติมีดอกไม้ให้เราได้ชื่นชมนะครับผมมาชิวๆช้าๆกันบนดอยผาฮี้นะครับแล้วก็ตอนนี้พี่เท็ดดี้มี <laughs> เครื่องมือนะฮะเป็นสาย
ของใหม่
สายเทคโนโลยีใหม่จะเป็น gimbal ใช่ไหมฮะ
บอกไม้กันสั่น
gimbal คือไม้กันสั่นนะฮะไม่รู้แพงไหมชุดชุดนี้เท่าไหร่ครับผม
ซื้อแบบลดราคามาห้าพันกว่าบาท
อ่า ห้าพันกว่าบาทลดราคา
ลดราคา
ช่วงช่วงโปร
พร้อมใช้คอยแลก
<laughs> ใช้คอยแล้วคือพี่เท็ดพี่เท็ดดี้เนี่ยก็จะชำนาญเรื่องการซื้อของราคาถูกกับพวก Shopee กับ Lazada อะไรเงี้ยจะเป็นช่วงโปรเนาะที่เขาจัดอย่างวันที่สิบเดือนสิบอย่างเงี้ยก็จะซื้อได้ถูกกว่าใครเพื่อนนะครับนี่ไงแล้วก็มีเครื่องมือแล้วก็เปลี่ยนเลนส์ต่างๆจะเป็นค่อนข้างเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยแหละในเรื่องของ อุปกรณ์การถ่ายภาพ
เมียด่าทุกวันนะ
<laughs> เมียด่าทุกวัน <laughs> ไม่ใช่บาทสองบาทนะพวกเลนส์พวกอะไรคือต้องบอกว่าต้องค่อนข้างที่จะราคาแพงคล้ายๆพวก figure ที่แบบแพงๆอะนะฮะ อันนี้พิซซ่าหน้าหมูดำเนาะ
ใช่ค่ะ
ถาดเท่าไหร่ครับผม
ถาดละหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทใช่ไหม อันนี้เป็น signature ของร้านเลยไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้พี่สั่งพิซซ่าไปยังไงพี่จำไม่ได้แล้วว่าสั่งอะไร
มาแล้วนะพิซซ่าหน้าหมูดำครับผมตอนนี้ <laughs> พิซซ่าที่เราสั่งไว้นะครับพิซซ่าหน้าหมูดำก็มาเรียบร้อยนะครับถาดละหนึ่งร้อยบาทนะฮะพิซซ่าหน้าหมูดำยอดดอยผาฮี้นะฮะลักษณะจะเป็นประมาณนี้ <laughs> เป็นไงบ้าง
ร้อนชื่นใจ
ขมขมใช่ไหม
ไม่ไม่ขมไม่ขม
พี่เทดดี้ก็พี่เทดดี้ก็จะสั่งสั่งอเมริกาโน่เนาะ
กลมกล่อม ใช่ black coffee อเมริกาโน่
กาแฟ ดำ ร้อนเนาะ
ร้อน
อืม ดูการตกแต่งของเขาครับจะมีผักเลินผักเลินนี่เป็นสมุนไพรพื้นบ้านจะออกกลิ่นหอมๆหน่อยอันนี้คือผักเลินนะครับที่เขามาประดับ นะเดี๋ยวซูมมาที่พิซซ่าเราดีกว่า แล้วก็ไอ้ดำๆนี่คือ น่าจะเป็น อ่า หมักเบนเขาเรียกอะไรนะ <laughs> เป็นผลไม้พื้นบ้านอีกอันนึงสังเกตว่าเขาใช้วัตถุดิบบนยอดดอยทั้งหมดเลย นะฮะเนี่ยเป็นพิซซ่าหน้าหมูดำนะครับเป็น signature เลยถ้ามานะฮะถาดละหนึ่งร้อยกินสองคนกำลังดีคนละห้าสิบบาทนะครับผม
เฮ้ยแต่พี่สั่งไป ไปถาดแล้วนะ
ฮะจริงเหรอ
เออต้องกินคนละถาด
โอ้จะหมดไหมเนี่ย <laughs> เยอะมาก อ่ะเดี๋ยวพี่ไอพี่ต้องชิมก่อนอ่ะชิมก่อน อ่ะตั้งไว้นี่นะ
โอเคอ่ะ ฝากเหน็บหน่อย
ว่า
เราจะชิมเลยใช่ไหม
ก็ได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวพี่
ครับแต่เป็นครั้งแรกที่ผมเพิ่งได้มาชิมที่นี่ครับเดี๋ยวเรารับประทานด้วยกันครับ
กินพิซซ่าใช่ไหม มา เอามือได้ไหมเนี่ยเอามือเนาะ
เอาเลยเอาเลย
อาจจะเอาใช้มือแล้วกันนะฮะ นี่นี่มันจะยืดๆหน่อยมีชีสนะครับผมหมูดำนี่เป็นหมู หมูที่เขาเลี้ยงแบบพื้นบ้านนะคนคนบนดอยนี่จะชอบหมูดำมากเนี่ยมันเป็นคล้ายๆสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งแล้วก็ความสุขภาพดีด้วยนะครับมา
ได้กลิ่นเหมือนมะหล่าด้วยอ่ะเหมือนเหมือนมีพริกมะหล่าใส่ข้างในนี้ด้วยอ่ะ
อืม
ฮะ เหมือนมีพริกมะหล่าใส่ด้วย
หอมเครื่องเทศ
อืมครับ
หอมเครื่องเทศมากแล้วก็
อืม
กินมีพริกมะระด้วย
อืม
แต่ว่าเขาดัดแปลงพิซซ่าจนแบบว่า จนเป็นสูตรเฉพาะของเขาอ่า
จริงๆไม่ไม่ต้องใส่ซอสก็อร่อยเลยนะเรียกว่าไม่น่าใส่ดีกว่าเพราะต้องใส่ไปเนี่ยมันจะเสียรสชาติเดิมๆเข้าไปเลยด้วยซ้ำ
อืม ใช่ไหม
อืมไม่ต้องใส่
เอออร่อย คุ้มค่ามากร้อย <laughs> มากินพิซซ่ากันผมกับพี่เท็ดดี้นะครับ
ครับ
บนยอดดอยผาฮี้ พิซซ่าถาดละร้อยบนยอดดอยผานี้ผาฮี้ <laughs> ท่ามกลางบรรยากาศ
<laughs>
กินไปด้วยแล้วก็ดู กำลังลอยอยู่
โอ้โหสวรรค์ชัด
อ่ามันจะหมอกเมฆมันจะลอยช้าๆอยู่นะฮะตรงนี้ร้านนี้นะที่เรากินเนี่ย
ๆอืม
แล้วก็เพลงฝรั่ง <laughs> International Song
กลับไปเลิกกับเมียแล้วมาหาเมียบนนี้ดีกว่ามั้งจะได้เห็นแบบนี้ทุกวัน ไม่ดีมั้ง
ดีนะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวพี่เอมี่ดูอยู่
<laughs>
<laughs> มีมุกด้วยนะมา เดี๋ยวรอของพี่เท็ดดี้จะเป็นอีกหน้าหนึ่งเนาะ
ลืม สั่งหน้าอะไรไปวะอกไก่อกไก่อกไก่ชีสอกไก่เออ
โอ้ก่อน ผ่านอยู่เนาะ โอเคอยู่ร้อนคุ้มอยู่
อืม อืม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  รับแขกได้เลยไม่ผิดหวังหรอก
<laughs> มันก็มีน้ำเปล่าด้วยนะฮะน้ำเปล่าบริการตัวเองฟรี
อืม กาแฟรสชาติแบบกลมกล่อมนะ ใครที่ชอบเข้มๆอ่ะไม่เหมาะ แต่เขาจะทำแบบกลมกล่อมพอดีพอดีคือว่ากินได้ทุกคน
ไม่เหมาะใช่ไหม กลางๆอ่า
อืม
น่าจะเป็นกาแฟคั่วกลางเนาะเพราะเขาเขามีโรงคั่วอยู่
อ่ะ อืม
ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเอ่อเรื่องอาหารด้วยค่ะแล้วก็เครื่องดื่มที่ว่าจะเป็น signature แล้วก็แบบตัวพิซซ่าเองที่ว่าอร่อยแล้วก็จากการโปรโมทจากหลายๆเพจอะค่ะแล้วก็ทีนี้คนก็จะแชร์ๆต่อๆกันแล้วก็มาแบบเจาะจงมาร้านนี้อะไรเงี้ย
อ๋อมากินพิซซ่ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พิซซ่าหน้าที่ขายดีที่สุดใช่ไหมคะก็รู้สึกเหมือนจะเป็นว่าจะเป็น
ครับ
Hawaiian ค่ะที่ว่าจะเป็น basic standard ที่ว่าลูกค้าทุกคนมาก็ค่อนข้างจะสั่งกัน
เราก็เข้าใจว่าเป็นหมูดำ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมเป็น
อ๋อ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เราสั่งพิซซ่าอะไรไปว่าลืม
ฮาวายเอียน
เอ่อไก่ชีสไหมคะ
ไก่ชีสใช่ไหม
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อโอ
เป็นสาวอาข่าจริงๆด้วยนักท่องเที่ยวครับผม เป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
<laughs>
มาที่นี่บ่อยไหมครับ
เพิ่งมาครั้งแรกอะ
เพิ่งมาใช่ไหมครับชอบชอบไหม
ค่ะ
โอเคเนาะกาแฟเขาโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ยังไม่ได้ทานเลยพี่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เพิ่งมา น่ารักแล้วก็สวยมากเหมาะกับชุดสาวอาข่ามากเลย
ค่ะหนูเป็นคนเชียงรายค่ะ
<laughs>
มาเร็วๆ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
พอได้อยู่เนาะ
ครับ
อร่อยค่ะ
เป็นเป็นกาแฟดริป นี่มองเผินๆนึกว่าสาวอาข่า <laughs> กระเป๋า
<laughs>
<laughs> ชุด นอนนี่ไหมครับหรือว่ามาเที่ยวอย่างเดียว
นอนค่ะ นอนตรง ตรงข้างบนอะไรนะผา
คอฟฟี่ผาฮีคอฟฟี่ผาฮี
เออใช่
คือคืนเท่าไหร่ครับผม
แปดร้อยฮะคนละแปดร้อยสองคนพันหก
พันหก พันหก
ใช่
ใช่พันหก
โอเคขอบคุณนะครับมีความสุขกับธรรมชาติ
ครับผม ครับ
ตอนนี้ฮะเราอยู่ที่ผาฮี้วัลเล่ฮะที่นี่ครับต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยสำหรับแม้กระทั่งคนที่ชอบท่องเที่ยวอย่างเราฮะอย่างผมเนี่ยไปมาทั่วไปมาเรื่อยเลย แต่ที่เนี่ยสร้างความประทับใจได้หลาย ๆ อย่างมากครับ นอกจากหนึ่งวิวสวยมาก ๆ แล้วครับ อาหารราคาไม่แพงฮะกาแฟ สี่สิบ บาท พิซซ่าที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ถาดละ หนึ่งร้อย บาทครับ เรียกว่าผมกับวีสองคนเนี่ยสั่งมาสองถาดกินไม่หมดครับ เรียกว่าถ้ามาเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องสั่งต้องลองเลยเขาบอกว่าหลัก ๆ ของเขาเฮ้ยแมงแมง
อ๋อ
แมงเฮ้ย
แต่ <laughs> แต่
เฮ้ยเอาเป็นว่ามานะฮะสิ่งที่ต้องสั่งเลยก็คือตัวพิซซ่าครับอย่างอื่นเนี่ยเรียกว่าแทบจะเป็นตัวประกอบเลยที่นี่ฮะต้องบอกไว้เลยสำหรับคุณหนุ่มๆนะครับสาวๆมาเยอะมากมารับประทานที่นี่ฮะโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าไม่อยากจะรอนานให้มาวันธรรมดาอย่ามาวันเสาร์อาทิตย์ครับผมและสำหรับวันนี้ฮะขอบคุณที่รับชมและติดตาม VchaiBlog ฮะอย่าลืมแวะไปดูที่ Teddy on Tour ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ